โอเคฮะ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ กลับมาอยู่กับผมอีกครั้งนะฮะ ราชาเกลือนะ วันนี้ก็เราจะมาเกม Speed Winner นะ จากทางค่าย PG Pocket Game ก็ วันนี้ ทุนน้อยนิดนึงนะฮะ โอ้ยนี่เล่นในรอบก่อนนี่หว่าไอ้ซ่า5 พาว มา5 พาวเราเล่นสัก เดี๋ยวนะ5,000ก็ ขอกดสัก70 บาทพอ เสียบคอไปสักจนช่วงนี้ ไม่ซื้อ เนี่ยงก บอกเลย ผมมันงก เรามันเคี้ยวลากดินนะ ขอฟรีเดียว ขอฟรีเดียวรู้เรื่องนะฮะ ถ้าบวก เพนเหมือนเดิมฮะสูตรเราตีหัวเข้าบ้านอย่าไปอยู่นาน เดี๋ยวโดนสูบคืน เคช่องแรกนั่นแหละไอ้ลูกป้าคูณ10มา คูณดิไอ้หนู โอ้โหประแจมา2ช่องช่อง2ช่อง4นี่ บอกเลยว่า หนาวเลยนะ เราจะไม่ซื้อข่มใจเอาไว้บอกใจตัวเองว่าอดใจไว้ก่อน เดี๋ยวเข้าผมมีเซนส์ว่ามันจะเข้าเร็ววันนี้ ผมเสือหมดแล้ว นั่งทางในมา ผมเข้าไปในมิติควอนตัมนั่งสมาธิเข้าไปในมิติควอนตัมสืบมาแล้วว่าวันนี้เข้าเร็วแน่นอน ไม่ต้องห่วง แล้วตัวคุณกูอยู่ไหนเนี่ย What the fuck มันต้องนั่นไอ้หนู ไอ้ลูกป้าทำดี ไปไป คูณบ้างเหอะ นี่จะมาไอ้แซ่ โหแล้ววายไปกองเลยนะ เหลี่ยมได้เหลี่ยมนะมึง เดี๋ยวเจอกูแน่ทาเลโต้ มาดูว่า ทุน 5,000 นี่เรากดเบ็ด70นี่มันจะเข้าฟรีหรือเปล่า หรือว่าจะหมดตูดก่อน คลิปนี้จะเป็นคลิปที่เล่นได้หรือว่าแค่ได้เล่น นะฮะ ช้า จ่ายแค่นี้แหละวะ ขนาดคูณแล้วจ่าย42 บาทอีเวน แป๊บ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  อีก21หมุนนะ41หมุนขยับนิดนึง เป็น80แล้วกัน ได้กลมๆ4แบงค์เขียว ลุย ขอฟรีเดียว ลูกพ่อ สวยหรูโอ้โห ประแจช่องสองก็มาฟาด ถ้าเป็นวายหรือประแจนะรู้เหลืองเลยอ่ะ เฮ้ยส่งมันดีเว้ย เป็น80มันมีคงมีคูณมาด้วยว่ะ เนี่ยมีคูณ10ด้วยแต่ว่าไม่ได้จ่ายนะ มาโชว์เฉย มาโชว์ออฟ คูณเยอะสุดคือคูณ10ป่ะเกมนี้ ส่งมันดีไงเนี่ย bet 80ส่งมันดี เอ้าเข้าแล้ว ผมบอกแล้ว bet 80ของเอามาจริง กูบอกเลย 2,000 ก็พอไม่ 2,000 ก็เลิก กำไรอยู่ ให้กูมาเดียวกูก็เลิก เดี๋ยวแม่งสูบคืน โดนคูณก่อนดี 3-4 เฟสแรกอะ อีอะไรไอ้ลูกปลาทำดีไอ้หนู คูณ8มาคูณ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 อยู่โอเคมาอีก2ทำดีไอ้ลูกโอ้โหหัวใจ นี่ด้ำจ่ายมาแล้ว ด้ำจ่ายก็มาคูณ10 720โอเค กูบอกเลย ไม่ขี่จ้า คิวมาตรงนี้นิดหน่อย2 บาท ไม่เป็นไรไม่ตัวคูณ ตัวคูณเยอะแล้ว ขอเน้นๆดอกเดียว ดอกเดียวพอ โอ้ยแต่นี้ไม่สวยนะเว้ย100ช่องสอง นั่นแหละไอ้ลูกรัก จบนะ กูบอกเลยจบเจ้าไม่เล่าหรือดอกนี้ ฮ่า ใครเครื่องบ้านวะ เปลี่ยงเอาให้12,000ไอ้สัส เห็นนี้ฮะรออะไรครับทุกคน กูไม่เล่นต่อแล้วพอแล้ว นี่ฮะ มา 5K ออก 12K พอแล้ว ดูไว้ฮะศรัทธาในตัวผม ผมบอกแล้ว ว่าผมมีเซนส์ bet 80มันต้องมา โอเคฮะถ้าเกิดเพื่อนคนไหนชอบใจก็ฝากกด ไลค์กดติดตามไปด้วยแล้วกันนะครับเพื่อเวลาผมลงคลิปต่อไปนะเพื่อนจะได้มา กด ติดตามไม่นะเพื่อเวลาทุกครั้งที่ผมลงคลิปนะมันจะแจ้งเตือนให้หาเพื่อนๆนะครับผมต้องขออภัยโอ้โหลิ้นรัวเลยกู ได้เร็วเป็นหน่อยโอเคครับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ